สวัสดีจ้าพี่น้อง บ่มีคลิปจ้ะพี่น้อง บ่มีคลิป มาถ่ายหมากกระถินให้พี่น้องเบิ่ง กระถิน เบี้ยบักฮุ่ง เบี้ยบักฮุ่งเด้อค่ะพี่น้องนี่เด้อ เบี้ยบักฮุ่งจ้ะ อันนี้ก็เบี้ยปลูกใหม่ค่ะพี่น้อง เพาะใหม่เบิดเลยทุกอย่าง <laughs> ต้องมาเพาะใหม่เพราะว่าข้างนอกตายเบิด <laughs> ตายเบิดแล้วเนาะค่ะ ต้นมะเขือ จักสิยังบ่ยังดอกค่ะพี่น้อง อันนี้ปลูกใส่กระถางแล้ว อันนี้ก็เพาะใหม่ค่ะพี่น้อง หกแน่เด้อค่ะ เพราะว่าขนเข้ามาเบิดเลย ขนเข้ามาแล้วก็มาใส่กระถางใหม่เบิดเลยค่ะพี่น้อง จักสิคืนบ่คืน จักสิรอดบ่รอดก็ต้องลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้เด็ดยอดออกแล้วเนาะค่ะ อันนี้ต้นพับพิกาค่ะพี่น้อง มะเขือเครือน้อยค่ะพี่น้อง มะเขือเครือตะมอตะแม อันนี้ยาวกะทดลองเฮ็ดเบิ่งค่ะพี่น้อง ต่อยอดเนาะ ต่อยอดอันต้นมะกรูดกับต้นบักนาวนี่แหละค่ะ ใส่กันเนาะค่ะเนาะ ต่อยอดใส่ค่ะ มาเบิ่งข้างนี้เนาะค่ะเนาะ ตะไคร้ปงบ่ทันค่ะพี่น้อง ตะไคร้ปงบ่ทัน กำลังสิปง กำลังสิปงเนาะค่ะเนาะ <coughs> นี่ผักชีลาวค่ะพี่น้อง เก็บกินเบิดแล้ว วังหันมันเป็นเพลี้ยเนาะ บัดนี้ก็เลยนั่นใหม่เนาะค่ะ อันนี้ก็คือต้นกระถินเนาะค่ะ เอามาใส่กระถางไว้เนาะค่ะเนาะ กระถินต้นบักฮุ่งปนกัน บักพริกปนกันล่ะค่ะ อันนี้ต้นมะเขือเครือค่ะพี่น้อง ต้นมะเขือเครือ เบี้ยหมากพริกค่ะพี่น้อง ลงใหม่ ลงเบี้ยหมากพริกใหม่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าอันข้างนอกตายเบิดเนาะ แล้วก็เลยมาลงเบี้ยหมากพริกใหม่ อันนี้ก็คือ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง อันที่เป็นซี่กระโดขึ้นสูงๆนั่นค่ะพี่น้อง คือหญ้าตั๊กแตนเนาะค่ะพี่น้อง มีอยู่ต้นหนึ่งค่ะพี่น้อง หญ้าตั๊กแตน ก็หวังว่าให้เพิ่นรอดเนาะ เดี๋ยวถ้าให้อากาศข้างนอกมันคงที่ซะก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจั่งค่อยสิเอาไปลงดินเนาะ อันนี้ก็เป็นต้นหมากพริก ต้นมะเขือเครือค่ะพี่น้อง ยังบ่ทันเอาออก อันนี้ก็จักสิยังบ่ยังค่ะพี่น้อง นี่ไปไว้ในบ้านแก้ว แคะเบิด อันนี้เป็นต้นแบเบอรี่เนาะค่ะเนาะ แบเบอรี่อิหยังประมาณนี้แหละ หรือบลูเบอรี่อิหยังประมาณเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นจังซี่เนาะค่ะ อากาศข้างนอกก็อยู่ที่ 3 องศาเนาะค่ะพี่น้อง ก็พอปลูกของได้อยู่ค่ะ แต่ว่ากลางคืนก็ต้องเอาอิหยังปกไว้ มันปกไว้ก็ตายเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงดูเนาะค่ะ เดี๋ยวมาเพิ่มพาเบิ่งพี่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นเบี้ยมะเขือค่ะพี่น้องนี่ เป็นเบี้ยมะเขือ เป็นเบี้ยมะเขือ เอามาเพาะไว้เนาะค่ะเนาะ ตั้งแต่ยามใดแต่ยามใดก็เอามาเพาะไว้ก็บ่คืนจักเทื่อค่ะพี่น้อง เพราะว่าอันโตทากมันกินเทิงเพลี้ยมันลง ตอนนี้ไคแน่แล้วค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ยาวต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้เนาะค่ะพี่น้อง ก็มีปัญหากันหลายๆ อย่างเนาะค่ะ เรื่องเฮ็ดสองสามช่องเนาะค่ะ ทีแรกเพิ่นก็เป็นใจให้เฮ็ดค่ะ แต่ว่าเวลาพักผ่อนบ่มี เพิ่นก็เลยบอกให้เซาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ยาวก็สิไปติดตามพี่น้องคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่สิมาติดตามยาวไว้ ยาวก็สิไปติดตามคืนคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะ ปัญหาในครอบครัวเนาะค่ะเนาะ มันแก้ไขได้ก็คือจั่งเฮาก็ต้องปรับโตใส่เขา เขาปรับโตใส่เฮาเนาะค่ะ ลุกขึ้นมาตี 1 ตี 2 ตี 3 เนาะค่ะ บ่ได้หลับบ่ได้นอน เพิ่นก็เลยบอกว่า เฮ็ดช่องเดียวก็พอเนาะค่ะเนาะ ปกติยาวก็ลุกขึ้นมาแต่เช้าอยู่แล้วเนาะค่ะ อันนี้เป็นเบี้ยพาปริก้าเด้อค่ะพี่น้องนี่ อันนี้เป็นเบี้ยพาปริก้า ต้นบักพริกอันนั้นไคแน่ค่ะ บ่มีเพลี้ยกิน ยาวสิขยายพันธุ์ออกหลายๆ ค่ะพี่น้อง พยายามเอาเม็ดมันไปขยายพันธุ์ เพราะว่าโตเพลี้ยบ่ลงเนาะค่ะเนาะ อันต้นข่าเนี่ยค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ต้นข่านี่ก็ลองเบิ่งเนาะค่ะ ว่าเพิ่นสิแตกหน่อขึ้นมาบ่เนาะค่ะเนาะ อันนี้มันหยังค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นหมากหุ่งค่ะพี่น้อง บักหุ่ง เม็ดมันเหลือก็เลยมาหว่านลงอีกค่ะพี่น้อง เกิดอีกคือเก่าค่ะ บักหุ่งเกิดง่ายค่ะพี่น้อง แค่ซื้อมาตำนะคะ มาตำซื่อๆ บัดนี้เฮาก็เอาเคิ่งหนึ่งที่เหลือไว้ในตู้เย็น เอาถุง เอาพลาสติกห่ออย่างดี บัดนี้ข้างในเพิ่นก็เริ่มมีเม็ดดำ แต่ว่าบักหุ่งก็ยังกรอบดีอยู่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็เอามาหว่านก็เกิดเบิดซุต้นเนาะค่ะ ต้นบักหุ่งเนาะค่ะเนาะ เบี้ยบักหุ่งค่ะพี่น้อง มาเบิ่งขิงเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นเบี้ยหมากเขือเทศเนาะค่ะ มะเขือเทศหน่วยน้อยๆ ตะปอตะแปะเนาะค่ะ หน่วยน้อยๆ ลูกสีส้มๆ เหลืองๆ หั่นเนาะค่ะเนาะ ก็เอามาใส่กระถาง เพราะว่าเพิ่นอยู่ข้างนอก เพิ่นก็ต้นเพิ่นน้อยๆ เนาะค่ะ ประมาณ 1 เมตรนี่ล่ะค่ะ บ่สูงปานใดเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือต้นขิงค่ะพี่น้อง ต้นขิงก็ใหญ่แล้วเนาะค่ะพี่น้อง บ่ อัน ยาวก็ขอลดเหลือลงมาช่องเดียวเนาะค่ะพี่น้อง ท่านใดที่ไปติดตามช่อง Nongyao อีติ้งโชว์ ยาวก็สิไปติดตามคืนเนาะค่ะพี่น้อง แต่เพื่อนใหม่เนาะค่ะ แต่ว่ายาวก็สิเอาไปตามเพื่อนคือเก่าเนาะค่ะ เอาไปตามเพื่อนหรือไปซอยดันเพื่อนคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อีกช่องหนึ่งเนาะค่ะ อีกช่องหนึ่งก็เป็นช่องของเกษตรริมรั้วต่างแดนเนาะค่ะพี่น้อง เกษตรริมรั้วต่างแดนก็สิเอาไว้ดันเพื่อนๆ เนาะค่ะพี่น้อง เอาไว้ดันเพื่อนๆ เนาะ เพราะว่ามันจำเป็นอีหลีเนาะค่ะ ที่จะต้องหยุดสต็อปไปโดยกะทันหันเนาะค่ะ เพราะว่า ครอบครัวเฮาก็ต้องมาที่หนึ่งอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็สู้ๆ ไปนำกันค่ะพี่น้องเนาะค่ะ แต่ช่วงนี้เยาก็ยากหลายอีหลีค่ะพี่น้อง ยากหลายๆ อย่างเนาะค่ะ เยาก็เลยจำเป็นต้องได้หยุดเนาะค่ะ ปกติทีแรกแล้วมันก็เฮ็ดได้อยู่เนาะค่ะ แต่ว่ามันมีเข้ามาพร้อมๆ กันหลายๆ อย่าง มันก็เลยต้องเป็นจั่งซี้เนาะค่ะ อันนี้คือต้นดอกกระเจียวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นต้นดอกกระเจียวค่ะพี่น้อง กำลังสิแตกหน่อขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ ก็ดอกกระเจียวนี่นะคะ เป็นดอกกระเจียวสวยงามค่ะพี่น้อง แต่ก็สามารถกินได้คือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นต้นหอม เยาหว่านเล่นๆ ซื่อๆ ค่ะ ลองหว่านเบิ่งว่ามันสิเกิดบ่เกิดเนาะค่ะ ที่จริงเยาตั้งใจว่าสิไปหว่านไว้ในบ้านปลูกผักค่ะพี่น้อง บ่อยากหว่านไว้ในกระถางดอกค่ะเนาะ เพราะว่ามันแผ่ยากเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ มันก็สิเป็นจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าคันเอาดินมาใส่จั่งซี้ เพิ่นก็สินั่นอยู่เนาะค่ะเนาะ อันผักบุ้งเนาะค่ะพี่น้อง ผักบุ้งนี่ก็คือที่เพิ่นเป็นจั่งซี้ เพราะว่าช่วงหว่างหั้นเนาะค่ะ มันมีโตแมลงหลายเนาะค่ะ โตเพลี้ยโตหยังมันหลายเนาะค่ะ เยาก็เลยเอาทดลองเฮ็ดหลายๆ อย่างที่จะมาฉีดแล้วก็สต็อปเพิ่นเนาะค่ะ สต็อปบ่ได้เนาะค่ะ เยาก็เลยซุมื้อนี้ก็ฮู้จักวิธีแล้วเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องท่านใดที่มียาสูบอันใดก็ได้เนาะค่ะ สิเป็นยาสูบเคี้ยวหมากหรือยาสูบอันใดก็ซ่ามเนาะค่ะเนาะ เอามาแช่น้ำแล้วก็กรองเอาแต่น้ำมันเนาะค่ะ แล้วก็มาฉีด ฉีด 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 ฉีดทุกมื้อเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าคันฉีดซุมื้อ ไอ้โตเพลี้ยมันก็เมาซุมื้อ โตแมลงมันก็เมาซุมื้อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วเพิ่นก็สิบ่ได้แพร่พันธุ์ต่อไปเนาะค่ะพี่น้อง นี่ก็เริ่มดูดีขึ้นเนาะค่ะพี่น้อง เยาบอกเคล็ดลับไปนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จ้า ก็เบิ่งไปเนาะค่ะเนาะ ข้างนอกบ่มีแนวเบิ่งละค่ะพี่น้อง ข้างนอกหั้นจักหมา จักหิมะ จักหนาว ผักมุ่นเบิดเนาะค่ะ ผักบ่ได้กินข้างนอกเนาะค่ะเนาะ ดอกไม้ก็ยังยุบเนาะค่ะพี่น้อง ดอกไม้ฤดูหนาวแท้ๆ ก็ยังยุบเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จ้า พี่น้องต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องทุกๆ ท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามาในช่อง Nongyao อีติ้งโชว์ หรือ Nongyao Wedekind ริมรั้วต่างแดนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จั่งใดเยาก็สิกลับไปคือเก่าเนาะค่ะ แต่ว่าช่วงนี้เยาก็ต้องใช้เวลาจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ปรับปรุงตัวใหม่ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างมันบ่ลงโตเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จ้า ต้องพ้อกันคลิปใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต้องกราบขอบพระคุณหลายๆ ค่ะพี่น้องที่เข้ามาติดตามทุกๆ ช่องเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเยาก็สิเอาทั้งสองช่องนั้นไว้ถ้าดันเพื่อนๆ เนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิบอกเพื่อนๆ ว่าบ่ต้องตามกลับมาช่องนี้เนาะค่ะเนาะ ช่อง Nongyao อีติ้งโชว์เนาะค่ะเนาะ แล้วก็เกษตรริมรั้วเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ากลับมาตั้งแต่ Nongyao ออนทัวร์ก็พอเนาะค่ะเนาะ จ้า พ้อกันคลิปใหม่ค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ